เปิ้ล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  อย่าว่าใส่กล่องกูเด้อ อย่าว่าเด่น
ฮะ
อย่าว่าดิ
ตกปลาคนเด้อ
เออคุย
ตกแล้ว
มึงดีเลือดตัวปลามึงเป็นกองนะ มึงใหม่เป็นกอง แก๊กแป๊กปลา
เออ มาสั่งตกปลาดีกว่า
อยากคนเดียวด้วยกูสั่งโน้น
ของบอดจะมีไฟ
ของคิดว่าของกูมันมีไฟดิ
มีของไอ้ต่างมี
เราไปสร้างตึกกันเถอะ
ก็ว่านี่แม่ไอ้ต่าง น้องบอด เทียบสีเลยน้ำเนี่ยโทรศัพท์บอด เฮ็ดกล่องสีเลยน้ำ สียังเดี๋ยวเรียกเอาลูกตะกุนน้ำ
กดยัง
ฮะ
กดยัง
กดสี
เพราะว่าปีใหม่ยังซื้อโทรศัพท์กูอยู่ รุ่นเดียวกับมึง
สั่งตึกนี่ โอเค
โอ้โห มึงไม่น่าดึงช่วย เอ๊ะ มา ทำไมไม่ดัง
เออ
ยัง
คิดออกแล้ว คือ
ยัง
คือหยังหูบ่ต่อมา
คือหยัง ไม่
น้ำบ่ไปตลาดแม่ ไปตลาดน้ำบ่ซื้อของเล่นลูกโป่งแม่ ยัง สูบเร็วแม่ น้ำบ่เฮ็ดจั่งซี้แม่ เอาวางไว้จั่งซี้เลย สูบแตกแม่ แตกแม่ เสียงแฮงขนาดนี้
โอ้ มันเป็นกล่องนมลง มันบ่เหมือนกล่องนม กูสูบแล้วกูบ่มัดเด้ กูปล่อยขึ้นฟ้าไปก่อนหมู่แล้ว โอ้ย อย่า โอ้ย หาไม้มาตั้งนี่ประกอบ เออ อันนั้นแหละประกอบ ตั้งตา เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน เนี่ยอะไร โอเค ตั้งติดต่อ เออ ขากู มันไม่เหมือน บ้านก็ต่อขึ้นไปสูงๆ นี่
มาแล้ว
ต่อขึ้นไปสูงๆ เดี๋ยวจะโดนปุ้ง
ตำรวจ
เดี๋ยวจะโดนโป่ง โอ้ โอ้ว้าวไม่มีแนวตั้ง อุ้ยสูงอยู่นะ ว่าแล้วมันต้องพัง สร้างใหม่เลยมึง ข้ามีข้ามี ข้ามีข้ามีข้ามี
เข้ามาเข้ามา ตั้งนี่
โอ้ขนไก่เหมือนผมไหม โอ้เหมือนผมมาก เย้ วี ว้าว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  โอ้โอ้ สร้างใหม่ สร้างใหม่เออขากุ้ง ต้องสิตั้งบทมันต้องตั้งอันนี้ ตั้งสิ เอาคุยไหม มึงจังสิปล่อยลงมาเนี่ย ไอ้ต้นไม้ล้มที่มึงบาดนี้
ปังปัง
ต่อ กูได้เห็นบอกเลย ต่อขึ้นไปข้างบนจังสี่แมวบอลมึงวางลง
ฮะ
วาก มึง
ไปต้องสูงบ่
เออ
เออก็ได้
โอ้ยยังไม่ใหญ่ขนาดนั้น
โอเค
ใจเย็นๆ ตรงนี้ตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้ที่กูจำไว้ กูนี่ว่าต้องกระสีเอาต่อขึ้นไปเฮ็ดหยัง
เออก็ได้
เอาไว้ตรงที่ตรงกลางไม่นี่เออ เออจังแสดละ คุย
ประมาณสมาให้แน่กี่เอ
อ๋อกูสิเป็น โอ้ยบอยอย่าบึ้งอย่าบึ้ง ต้องใส่หนีก่อนนี่ ตรงไหนมึง เฮ็ดตึกเขาพังตายโอ้ยตึกเกียง อย่าบึ้ง คุยบด กูบอกว่าอย่าพึ่งแม่งตึกเกียบยังเริ่ม กูเกียบได้สั่งไหม เป็นเหี้ยยัง ได้แล้วมาต่อขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ข้างล่างเด้อมึง ตรงนั้นบ่ได้เด้อมึงคุย
ว้าย
เฮ้ย
ตุ้ยแม่งเถอะ
เอากูจะขามึงตายอยู่เด้ล่ะ
นี่เนี่ย
What the hell is that?
มดกับพาวีบะ
มึงว้ายเหี้ย กล้องเจ็บลนเหี้ย
โอเคป่ะปล่อยมือเลย
ว้าย กูบวชกูตกใจเบิด อุ้ยเหี้ย แม่ง ไอ้บอสแม่งขิงตากูยิ่งหาย อ้าว ได้ โอเค
โอเค
เย้ อยาก กูดไนท์ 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 ควายตึก กูดไนท์ ควายตึก มึงวะเนี่ย มา
เอาเลย
ยัง อย่าเพิ่ง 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 ใจเย็นๆ ลูกเพ่ ใจเย็นๆ ลูกเพ่ โอ้โห กลายผมไปแล้วครับ โอ้โห อย่าเพิ่งรวด อย่าเพิ่งต่อ เดี๋ยวไอ้ทำตัวอีกของก่อน แต่ผมขึ้นไปนู่น โอ้โห ไม่ค่อยสูงมาก กายผม ตึกลูกโผล่อยู่ทับปูนะ เอ้ย เฮีย ทำยังไงอะ
เฮ้ย มันเป็นอะไร
มึงทำยังไง เออ
ลอกอันนี้ไหม
วันโก เฮ้ย ต้น วันโก ผิดทางหรือทาง เอ้ย อย่าเพิ่งบอส เอาออก อุ้ย บ่เอาออกก็ไม่เอาออกแทนแล้วกัน วิ่ง ตุ่มเลยมึง บอส บ่เล่นลูก
เดี๋ยวเราไปประตูก่อน
ฮะ
ประตูนี่
ตูมึงก็บ่ต้องเฮ็ดก็ได้
ต้องเฮ็ด
ฮะ
ต้องเฮ็ด
อ้าว บ่อยากกูถีบ กูกำลังสิถีบให้มันล้มเลย เอ้ย อย่าเพิ่ง เขาบ่ได้ถีบ คันบ่เฮ็ดหยังผิดกฎ กูก็สิถีบ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังผิดกฎนะตัว
แล้ว
ตู้
ไว้เอ้ย
สร้างต่อ กูสิเป็นคนถือกล้องให้มึง มึงสร้างต่อเลยเด้อ เอาดินี่ กูบ่สร้างซอยเด้อ เข้าใจปะ เดี๋ยวกูเป็นตากล้อง โอ้ ใจเย็นๆ ครับลูกพี่ ไปนั่งดู นั่งดูคนสร้าง กูเป็นตากล้องให้มันดีกว่า สบายไหม คนสร้าง ไม่สบายมาก ว้าว <laughs> กูบอกนึกว่ามันสิล้มเด้ เดี๋ยวล้มเลยวะ <laughs> ตึกลึก โอ้ no no ประยุทธ์หัวควาย ควายตุ ควายตุ ควายบอสเหี้ย ควายบอสครับคุณผู้ชม